สวัสดีพี่น้องสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่เข้ามากดไลค์กดติดตามแล้วก็กดรับชมนะครับ มีรถมาเพิ่มนะครับ เป็นอัลติสปี 2004 นะครับ สีบรอนซ์เงินนะครับ สภาพพร้อมใช้งานเช่นเดิม ถ้าใครสนใจ คันนี้นะครับ ดาว 29,000 ผ่อน 5,020 งวดนะครับ เหตุที่ว่าผ่อนถูกกว่า 2 เดือนนะครับ 20 งวดก็เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวกระจกมือหมุนนะครับ ยังไม่ใช่ตัวกระจกไฟฟ้านะฮะ ก็เลยราคาจะเบาลงมาหน่อยครับ ก็ถ้าใครชอบไปเลยครับ ไปดูได้เลย มีทั้งเซ็นทรัลล็อก แล้วก็ตัวธรรมดานะครับ เตรียมงบไปชอบคันไหนก็จัดคันนั้นกลับเลยครับ ห่างกันอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ ตัวเซ็นทรัลล็อกกับตัวธรรมดานะครับ กระจกไฟฟ้ากับกระจกมือหมุนนะครับ ต่างกันประมาณนี้ ก็สภาพโดยรวมรอบคันสวยงามครับ มีสเกิร์ตสปอยเลอร์รอบคันเหมือนเดิมนะครับ รถก็เตรียมไว้ครับ สวยงามอยู่ ต้องบอกอย่างนี้เลยว่า รถแบบนี้นะครับ เหมาะสำหรับคนที่หารถใช้งานนะครับ เอาไปใช้งานเดือนละ 5,000 นะครับ ก็เมื่อเทียบกับถ้าเราจะต้องเดินทาง โดยที่ไปขึ้นรถโดยสาร ไปขึ้นแท็กซี่ มันก็ไม่สะดวกครับ แต่ถ้าเรามีรถ ถึงมันจะผ่อนอยู่ 5,000 มันก็ยังได้ใช้งานครับ ได้ใช้ทั้งบ้านเลย ทั้งครอบครัวไปเที่ยวไปไหนได้หมด บางคนอาจจะหาของไปขายบรรทุกของก็ยังใช้ได้นะครับ คันนี้ถือว่าเป็นกว้างมากนะครับข้างใน เครื่องก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ภายในทำเป็นสีดำเหมือนเดิมนะครับ สีดำแล้วก็ทำเป็น TRD นะครับ เบาะสวยนะครับ ภายในสะอาด อยากให้ทุกคนไปดูตัวจริงครับ เพราะบางทีกล้องมันโดนแสง แล้วมันไม่ได้ปรับครับ มันก็เลยไม่ค่อยชัดสว่างเข้าตาสักเท่าไหร่ แต่ยืนยันว่ารถสวยแล้วก็อู่ก็ดูแลให้ดีครับ จัดการให้เรียบร้อย ไปลองขับดูก่อนครับ มีอะไรที่เป็นปัญหาหรือว่ายังไม่ค่อยพอใจก็ลองถามที่อู่ ถามช่างว่าตรงนี้ปรับให้หน่อยได้ไหมครับ แก้ให้ได้ไหม ทำอย่างไรได้บ้าง โอเค ก็ลองไปคุยกัน คุยได้ครับที่อู่ 29,000 บาทเป็นเงินดาวน์นะครับ ผ่อน 5,000 20 งวดนะครับ ข้างหลังยิ่งนั่งสบายครับ กว้าง ช่วงล่างก็ พร้อมสมบูรณ์นะครับ เหมือนเช่นเคยนะครับ ถ้าใครยังไม่มีความพร้อมหรือมีความรู้ด้านนี้ก็ ลองหาข้อมูลดูก่อนว่ารถรุ่นนี้ปีนี้มันเป็นยังไง แต่ที่แน่นอนครับ บางคนอาจจะไปเจอว่าราคาทำไมมันถูกทำไมที่อู่ทำแพงจัง ก็ต้องบอกตรงๆนะครับ ก็อันนี้เป็นเงินผ่อนนะครับ มันก็ต้องแพงนิดหน่อย เพราะว่าอู่เขาก็ลงทุนเขาก็ต้องเอากำไรไปต่อยอดไปทำงานนะครับ ถ้าใครจะซื้อสดก็อยู่ประมาณ 100,000 แล้วครับ ไม่เกินนี้ รถรุ่นนี้ก็หาได้ตามท้องตลาดครับ ที่สภาพอาจจะไม่สวยเท่านี้ราคาอาจจะเบากว่านี้ก็ได้นะครับ ก็ถ้าใครชอบติดต่อเข้ามาครับ ไปดูรถได้ที่นนทบุรีท่าอิฐนะครับ ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่วยกดดูโฆษณาให้ก็จะขอบพระคุณอย่างยิ่งนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ